เออค่อยๆไป ถ้ามีอะไรก็เบรกซ้ายไว้เบรกซ้ายไว้เออเบรกซ้ายไว้ ค่อยๆเบรกค่อยๆไหลไป ช้าๆก่อนตัวเองยังไม่ทันเอยยังไม่คล่องอ่ะ เออ ถ้าลองได้ขับสักรอบสองรอบก็
รอบสองรอบจะคล่องแล้วครับผม
ครับ
ไหลไปเลยครับไหลไปเลยลงไหลไปเลย คนนั้นเขาขับประจำฮะ
<laughs> ผู้ชายมันคล่องอย่างว่า
เดี๋ยวบนอาคารนู้นจะเห็นได้ทั้งสองฝั่งเลยนะพี่ด้านบน
อื ม ครับ